Hi guys สวัสดี นักเดินป่าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมกระเป๋าใบแรกของผมนะครับ แบรนด์ Decathlon นะครับ 70 ลิตร รุ่น forclaz นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับไปดู ทุกซอกทุกมุมของกระเป๋าใบนี้นะครับ ผมใช้เวลาในการตัดสินใจซื้อ กระเป๋าใบนี้นะครับ เป็นเวลา 1 เดือนประมาณ 1 เดือนเต็มๆได้ครับ ผมเป็นคนที่ค่อนข้างดูของ นานนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้เป็นตัวจบของเรานะครับ ให้มัน คุ้มค่าที่เสียเวลานะครับ ดูกระเป๋าใบนี้นะครับ ที่ผมใช้เวลานานด้วยก็เพราะว่า ไปดูใน YouTube นะครับ ใน TikTok นะครับ ไม่ค่อยมีคนที่จะ รีวิวกระเป๋าใบนี้สักเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากใน YouTube นะครับ ก็มีแต่ชาวต่างชาตินะครับ เป็นฝรั่ง เป็นอินเดียที่มารีวิวให้ชมนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อย เก็ตข้อมูลสักเท่าไหร่นะครับ ไปดูใน TikTok นะครับ ก็เป็นพี่ผู้ชายน่าจะมีอยู่ช่องหนึ่งนี่แหละที่ทำคลิปรีวิวใน TikTok นะครับ มันก็ดูไม่ละเอียดสักเท่าไหร่นะครับ แต่วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดู สายสะพายดูช่องกระเป๋าต่างๆนานานะครับ กระเป๋าใบนี้นะครับ ผมได้มาราคา 3,200 บาทนะครับ ซึ่งเป็นส่วนลดของ Decathlon นะครับ เนื่องจาก มีกิจกรรมให้เล่นนะครับ Decathlon มีกิจกรรมให้เล่น เป็นเกมตอบคำถามนะครับ เหมือนข้อสอบนะครับ ประมาณ 5 ข้อ ตอบกขคงนะครับ เหมือนเราทำข้อสอบปกติเลย ถ้าเราตอบถูกเยอะก็จะได้ส่วนลดเยอะนะครับ เพื่อนๆลองไปเช็คดูในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ไม้เดินป่าตัวนี้นะครับ ราคาเต็ม น่าจะ 250 บาทหรือ 270 ประมาณนี้ แต่ผมได้มาใน ราคา 200 นะครับ คุ้มครับ ลองไปติดตามดูนะครับ ที่เว็บไซต์ Decathlon นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมจะพาทุกท่านไปชมทุกซอกทุกมุมของ พี่เบิ้มกันครับ Let's go อันดับแรกนะครับ ผมจะพาไปดูช่องของกระเป๋ากันนะครับ ว่าจะมีกี่ช่องครับ มี ใส่อะไรได้บ้างครับนี่ครับอันแรกจะเป็น ซิปหลักนะครับ จะมีอยู่2ตัวนะครับ2ซิป อันนี้ก็จะเป็นที่ ล็อกกระเป๋านะครับ นี่ครับซิป เปิดลง อ้าออก ปิด หรือเราจะเปิด ข้างล่าง ขึ้นมา ก็ได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปอันที่2นะครับ จะเป็นก้นของ กระเป๋านะครับ เอาไว้ใส่พวกถุงนอนนะครับนี่ครับเนี่ย แต่ไอ้ตัวตะข่ายเนี่ยมันจะต่อกันนะครับ เนี่ยอันแดงๆเนี่ยมันสามารถ ถอดได้นะครับ ถอดได้ให้มันแบบ ยาว ยาวลงมาต่อกันเป็นห้องเดียวนะครับ เป็นชั้นเดียวของกระเป๋าไปเลยครับนี่ครับ เห็นไหมว่าทำไมมืดจังเลย ทุกท่านน่าจะ นึกภาพออกอยู่เนาะ ผ่านไปแล้วนะครับ2ช่อง ช่องต่อไปนะครับจะเป็น ช่องใส่ขวดน้ำ ขวดน้ำไหม ขวดน้ำหรือว่าแผ่นรองนอน ที่มันพับเอาอะ ที่มันเป็น แบบเหมือนพวกเสื่อโยคะก็ได้ใส่ตรงนี้ก็ได้ หรือเอาพวกทาร์ปพวกอะไรที่มันเป็นทรงยาวๆใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ขวดน้ำก็ใส่ได้นะผมว่า เนี่ยถ้าเราไปเดินป่าหลายๆวันใช่ไหมเราเอาขวดน้ำใส่1ขวด แต่ทางนี้ไม่มีนะครับทางนี้จะ ไม่มีเลย จะเป็นกิ๊บล็อกอย่างเดียว เนี่ย จะเป็นกิ๊บล็อกอย่างเดียวนะครับไม่มีช่องใส่ตรงนี้ ผ่านไปแล้วนะครับ3ช่อง ช่องต่อมานะครับจะเป็น ใส่ขวดน้ำเหมือนกัน ผมอาจจะไม่ช่ำชองสักเท่าไหร่นะครับเรื่อง กระเป๋านะครับเพราะว่าผมยังเป็นมือใหม่อยู่ที่ผมให้ดูวันนี้ก็ เพื่อให้ทุกท่านนะครับได้ตัดสินใจในการซื้อกระเป๋าใบนี้นะครับ ช่องต่อมานะครับ เนี่ย ช่องตรงคาดเอวนะครับ จะเป็นเหมือนกระเป๋า เดินป่าทั่วไปครับที่มีช่องนี้1 2 3 4 4ช่องแล้ว มาดูกันทางนี้จะมีไหม ทางนี้ไม่มีนะครับ ทางนี้จะเป็นช่องเล็กๆนะครับ ผมว่าน่าจะเอาไว้ใส่ พวกโทรศัพท์มือถือ พวกบัตร พวก กระเป๋าอะไรนะครับ นี่ก็เป็น iPhone นะครับ iPhone 7 อันนี้โทรศัพท์เก่านะครับ iPhone 11 ไทยอยู่ มันน่าจะ เล็กกว่า iPhone 11 เนี่ยใส่ก็ได้นะ ผมว่า แต่ถ้าจะใส่ power bank ด้วย power bank ตัวนี้ แต่ของผมมันน่าจะอันใหญ่นะ หนาอยู่นะ ใส่ได้ไหม โอ้โห แน่น ถือว่าแน่นนะครับ เอาไว้ใส่พวกขนมพวกอะไรกินลูกอม น่าจะดีกว่านะ ต่อมา สาย ใส่ไม้เดินป่า นี่ ได้ โอเค แล้วก็ ช่องสุดท้าย ผมว่าน่าจะเป็นช่องสุดท้ายแล้วตรง ข้างบน เนี่ยมีซิป เขาจะมีผ้าคลุมฝนมาให้ด้วยนะ ผ้าคลุมฝนของ forclaz มีโลโก้ มีแบรนด์อยู่ นะ ประมาณนี้ครับ 1 2 3 4 5 6 6 ช่อง มาดูตรงสะพายกัน อันนี้ผมว่าดีนะ มันเลื่อนได้อะ แล้วมันก็มี ไอ้แผ่นอลูมิเนียมตรงนี้ด้วย แข็งแรงดีนะครับ เนี่ยไอ้สีขาวๆเนี่ย แข็งมาก มีแผ่นรอง รวมๆแล้วถือว่าดีนะ ผมว่า แต่ต้องลองเอาไปเดินป่าดู ต้องลองขนของขนอะไรไปเยอะๆดู ตรงนี้มันก็มีที่นุ่มๆนะ ไว้รอง ตรงสะโพกอะเราอะเวลาน้ำหนักมันทิ้งลงตรงสะโพกอะ รวมๆแล้วผมว่าดีครับ ที่ใส่ของโอเค มี ผ้าคลุมผ้ากันฝนให้ด้วย แล้วก็มีตะข่ายตรงนี้ครับ ลืมบอก อันนี้ก็ใส่ได้นะเนี่ย เอาพวกที่นอนพับอะ เป็นรูเป็นรูอะ เอามาใส่ตรงนี้ก็ได้ เนี่ยข้างบนเนี่ยมีอีกช่องหนึ่ง มีอีกช่องหนึ่ง 7 ช่อง ทั้งหมด 7 ช่อง 7 ช่อง แยกกับไอ้ถุงใส่อันนี้นะ ช่องใส่ผ้าคลุมฝน คนละช่องกัน นี่ครับ ถือว่าก็เยอะดีนะ โอเค แต่ผมไม่ชอบอันนึงคือตรงเนี้ย มันมีแค่อันเดียว ถ้ามีสองข้างก็น่าจะดี ผมว่าเอาไว้ใส่ power bank ข้างหนึ่ง โทรศัพท์ข้างหนึ่งก็ยังดี รวมๆแล้วถือว่าโอเคครับ ไว้ผมจะไปลองเดินดูก่อนนะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีนะครับ พบกันใหม่ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย